ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจันจุกชวนชิมวันนี้เราไม่ชิมค่ะแต่เราจะมาปลูกต้นไม้กันนะคะในเรื่องราวของของดีเขตภาษีเจริญค่ะในฐานะที่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามดรพรชัยมงคลวณิชของเราเนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญมากแล้วก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมของสภาคนเมืองกทมเขตภาษีเจริญมาโดยตลอดสำหรับกิจกรรมในวันนี้ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็ผมเองคิดว่าวันนี้การปลูกต้นไม้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพื่อเพื่อที่จะสร้างจิตสำนึก ในการที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็มาร่วมกันนะครับ มีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยส่วนหนึ่งมาร่วมด้วยครับ
ค่ะซึ่งกิจกรรมต่างๆของเขตภาษีเจริญนะคะของสภากทมคนเมืองเนี่ยนะคะมหาวิทยาลัยสยามก็มีส่วนร่วมในทุกครั้งเลยแหละค่ะแล้วก็ท่านผู้ในการเขตภาษีเจริญก็ให้ความสำคัญกับมหาวิทยาลัยของเราอย่างมากเลยอะค่ะท่านคะไม่ทราบว่าตรงนี้ท่านมีความคิดเห็นยังไงคะ
ครับ ก็ก็ยินดีครับ เพราะว่าเราก็ถือว่ามหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับและมีอะไรที่เราร่วมมือกันได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะผมคิดว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงนั้นเนี่ยมันต้องต้องเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะครับ และตอนนี้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญ การที่มหาวิทยาลัยมีโอกาสที่เข้ามาร่วมทำงานด้วยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องเอ่อเป็นประโยชน์ทางด้านการศึกษา และก็เป็นประโยชน์สำหรับ ประชาชนในเขตด้วยครับ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่มหาวิทยาลัยสยามของเรามีส่วนร่วมกับสภาคนเมืองเขตภาษีเจริญค่ะ
ก็ในวันนี้ทางกลุ่มเขตกรุงธนใต้นะครับได้ร่วมมือกันร่วมกับกรุงธนเหนือด้วยนะครับ ทำการปลูกต้นไม้ในโครงการของท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะในเรื่องของการปลูกต้นไม้ล้านต้นแล้วบวกกับถนนสวยนะครับ โดยโดยทางกลุ่มเขตเนี่ยเขารวมตัวกันแล้วเขาก็ เสนอให้ ถนนเส้นสำคัญตามนโยบายว่ากลุ่มเขตหนึ่งควรจะมีถนนเส้นสำคัญสักเส้นหนึ่งที่เป็นถนนหลักกลุ่มเขตนี้เขาก็เสนอ ถนนเพชรเกษมนะครับซึ่งก็เป็นถนนที่เหมาะสมนะฮะแล้วก็ผ่านเขตทั้งหมดสี่เขตคือเขตบางกอกใหญ่นะครับเขตภาษีเจริญเขตบางแคแล้วก็เขตหนองแขมนะครับซึ่งบางกอกใหญ่เนี่ยเมื่อเช้าก็เราก็ทางกลุ่มเขตผอเขตทั้งหมดก็ไปร่วมกันทั้งสี่เขตไปปลูกมาแล้วนะครับก็คือเราจะปลูกต้นทองอุไรนะครับ ในในแต่ละเขตเนี่ยเขาก็มีต้นไม้ประจำของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราจะไปปลูกทองอุไรเสริมตามนโยบายท่านผู้ว่านะครับทั้งหมด ความยาวของถนนก็ประมาณหกกิโลเมตรนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าเกิดพอทองอุไรปลูกแล้วสวยงามเนี่ยเติบโตเนี่ย เมื่อท่านแล่นผ่านถนนมาตั้งแต่สะพานนวจำเนียรเนี่ยจนกระทั่งออกนอกเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเห็นความสวยงามของถนนนะครับได้ได้เป็นอย่างดีนั่นทั้งนี้ก็เกิดความร่วมมือร่วมใจแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าและการกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะมีเหตุผลในการเลือกต้นไม้ไหมคะว่าทำไมเราถึงเลือกต้นทองอุไร
เหตุผลสำคัญเลยก็คือท่านผู้ว่าชอบสีเหลือง <laughs> แล้วก็แล้วก็ทองอุไรเป็นต้นไม้ที่ดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ปลูก่ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเขตต้องต้องตกตกแต่งหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ
ใช ค่ะแล้วก็ออกดอก ค่ะ ค่ะ
เวลาออกดอกแล้วจะเหลืองอลามสะพรั่งแล้วก็เหมือนกับเราถวายเอ่อเป็นให้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสองรัชกาลเลยทีเดียวนะคะทั้ง
สองรัชกาลที่ท่านเกิดวันจันทร์ครับผม
รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะคะแล้วก็มีเหตุผลสนับสนุนไหมคะว่าท่านเคยเป็นผอ.เขตที่นี่ก็อยากจะให้เขตนี้สวยงาม
รัชกาลที่สิบครับ อ๋ออันนั้นอันนั้นประเด็นหลักครับเป็นประเด็นซ่อนอยู่ <laughs> เพราะว่าตอนเป็นผู้ในการเขตก็ได้ทำงานร่วมกับทางเครือข่ายชุมชนแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางสถาบันการศึกษาที่เราภาคภูมิใจที่อยู่ในเขตของเราก็คือมหาวิทยาลัยสยามนะครับ
ค่ะ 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 โอ้ดีใจค่ะค่ะ
โดยท่านอธิการก็ได้ให้ความเมตตานะครับกับทางเขตแล้วก็ทาง
ค่ะ
ทางพื้นที่ของภาษีเจริญมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ท่านก็ยังคง
ค่ะ
ให้ความเมตตามาอย่างต่อเนื่องเป็นสิบปีแล้วนะฮะและในโอกาสนี้ท่านก็มาช่วยกรุณารับเป็นประธานสภาคนเมือง
ค่ะ ค่ะ
ของเขตภาษีเจริญเรานะฮะซึ่งเป็นนโยบายอีกนโยบายหนึ่งที่ทางทีมผู้บริหารเนี่ยท่านคิดขึ้นมาว่าอยากจะให้ประชาคม ของทางเขตในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านประชาคมของ วินมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าประชาคมของชุมชนไม่ว่าประชาชนประชาคมของหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเนี่ยซึ่งทางเขตเนี่ยยังบางทียังเข้าไม่ถึงแล้วก็ยังไม่ได้รับรู้ถึงปัญหาเนี่ยให้มารวมกลุ่มแล้วก็สะท้อนปัญหาให้ทางเขตที่สำคัญก็คือให้เป็นที่ปรึกษาใหญ่ของเขตในการช่วยเหลือในการการใช้งบประมาณนะครับการ ให้คำปรึกษาทางด้านว่าพื้นที่เนี่ยควรจะมีการพัฒนาทางด้านไหนบ้างไปไปในในแนวไหนไม่ว่าจะเป็นเชิงท่องเที่ยวก็ตามหรือว่าเป็นในเชิงการพัฒนาพื้นที่ก็ตามครับ
ค่ะเดี๋ยวท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามจะเปิดโอกาสให้ของดีเขตภาษีเจริญตลาดนัดหน้าเขตภาษีเจริญเนี่ยไปจำหน่ายในมหาวิทยาลัยสยามด้วยค่ะ
โอ้โห ต้องขอบเป็นพระคุณอย่างอย่างยิ่งครับท่าน
ค่ะ
เพราะมีของอร่อยหลายหลายอย่างนะครับ
ครับ ครับ ภาษีเจริญเรามันเป็นเมืองจริงๆอ่ะมันเป็น เป็นเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร
ค่ะ
มีมีความเป็นมาเนี่ยกว่าห้าร้อยปีนะฮะก่อนก่อนกรุงธนบุรี จะเกิดเออจะเกิดได้ซ้ำไปนะฮะคือถ้าไปค้นคว้าดีๆเนี่ย
อืม
story เนี่ยเยอะแยะมากนะครับแล้ววัดสำคัญต่างๆเนี่ยมีความเป็นมาอย่างน้อยสามร้อยกว่าปีทั้งนั้นนะครับก็ควรควรจะเอาของดีของงามเนี่ยขึ้นมาสำนักงานเขตทำอย่างเดียวไม่คงไม่ได้ฮะก็คงต้อง อาศัยความเป็นประชาคมหรือภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับซึ่งก็ก็ได้ในเรื่องของเรามองว่าสภาคนเมืองเนี่ยจะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
มาช่วยทางทางสำนักงานเขตเพื่อทั้งนี้ก็คือความกินดีอยู่ดีแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าของพื้นที่ก็คือในเขตนั้นๆนะครับ
ท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมการปลูกต้นไม้บนถนนเพชรเกษมในเขตภาษีเจริญของเรานะคะเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะแต่ภารกิจนี้ยังไม่เสร็จสิ้นทีเดียวเพราะว่าจะต้องอาศัยการดูแลทำให้ต้นทองอุไรนั้นมีดอกนะคะที่สวยงามนะซึ่งเราคิดว่าในประมาณอีก สองสาม เดือนข้างหน้านะคะถนนเพชรเกษมของเราก็จะสวยงามสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกคนที่เป็นสภาคนเมืองกทมเขตภาษีเจริญสำหรับกิจกรรมดีๆเรายังมีอีกนะคะในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ